ในขณะที่ฤดูฝนกำลังย่างเข้าใกล้มาในกัมพูชาในขณะนี้ซึ่งเป็นเดือนกรกฎาคม หลายคนอาจจะคิดว่าสถานการณ์การสู้รบในกัมพูชาอาจจะสงบราบคาบลงเป็นการชั่วคราว แต่ว่าความคิดอย่างนั้นอาจจะผิดไปมากทีเดียว เพราะว่าขณะนี้การสู้รบในกัมพูชา การทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของชาวกัมพูชาโดยเวียดนามผู้ที่เข้ามารุกรานยังคงดำเนินต่อไป ในรอบ สี่สิบห้า วันที่ผ่านมานี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ชาวกัมพูชาอพยพหนีภัยสงครามภัยการรุกรานจากเวียดนาม จากดินแดนภายในเข้ามาทางภาคตะวันตกของกัมพูชาที่หมู่บ้านแห่งนี้ที่มีชื่อว่าอัมเพล ในอัตราวันหนึ่งก็ประมาณ สองร้อย สามร้อย บางวันก็ สี่ร้อย คน รอบ สี่สิบห้า วันที่ผ่านมานั้นมีชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาแล้วถึงเกือบ หนึ่งหมื่น คน
អុយវាបានទីខ្ញុំនោះមិនបានទេ ទៅអស់ប្រុសភ្លើងក៏ចេះវាដេញចាប់ចាស់ក៏ចាប់
คุณยายอายุ หกสิบห้า ปีจากอำเภอสวายเจ๊ก
ចោលបាញ់ ចោល មក សម្លាប់
จังหวัดพระตะบองได้กล่าวว่า
អុយមកទីវិញទេ បើអ្នកក្រ
เวียดนามนั้น
អ្នកក្រ យ៉ាងញោម យ៉ាងអុយថា
ไม่ชอบคำว่ายวน
ទៅក្លន់ មិន ឃើញបាន អុយកាត់ ម្រាមដៃម្រាមជើង ចេញ
ชอบให้เรียกชื่อว่าเวียดนาม คนเวียดนามชอบขโมยของ
បើខ្ជិលមិនធ្វើ មិនលោតទុក ឲ្យវា
ขโมยหมูขโมยไก่
នេះ អាយុ
ขโมยทองคำ
នៃជូ ចេះ ចាប់វាទៅ វៃទី
แล้วถ้าหากว่าไม่ได้ทองคำจากบางบ้าน
មិនចាប់ បាក់សុំ ចាប់ទេ សុំចាប់ ខាងកចេះចាប់ ទៅទៅវៃទីអស់
อาจจะลงโทษโดยการตัดนิ้วตัดมือ ลูกชายของคุณยายอายุยี่สิบสาม
បើថា មិនរក
ปี
រកភើ
เคยถูกบังคับโดยเวียดนามให้ไปเป็นทหารให้กับพวกเฮงสำริน
ថា ទេ ងើប តងើប ដល់អុយក៏ ងើបអស់
แล้วก็ถูกจับ ถูกฆ่าในที่สุด
នេះ
នៅក្នុងភូមិមានយួនវាធ្វើបាបជាខ្លាំង
เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุ สิบห้า ปี หนีมาคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องออกมาจากจังหวัดพระตะบอง ให้สัมภาษณ์ว่า เธอได้เคยเห็นทหารเวียดนามทำการทารุณโหดร้ายแก่ชาวกัมพูชา ใช้อาวุธมีดแทง ใช้ไม้ทุบ ใช้ขวาน ทำลายชีวิตทรัพย์สินและร่างกายของชาวกัมพูชา มีการจี้ปล้นสะดมขโมย และก็ข่มขืนอนาจารผู้หญิงชาวกัมพูชา
តែអាត្មានិមន្តមកពីស្រុកខ្មែរនេះ ក៏ ដោយមិន ចង់នៅ ក្រោម បង្គាប់
พระภิกษุสงฆ์องค์หนึ่งในศาสนาพุทธได้กล่าวถึงความทารุณโหดร้าย
វៀតណាម ព្រោះ វៀតណាម នេះ
ของชาวเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชาว่า
ខាង កុម្មុយនីសគឺសង្កត់ សង្កិនខាង ពុទ្ធសាសនា
เวียดนามได้พยายามทุกวิถีทางที่จะทำลายศาสนาพุทธ
ហើយ លោក
พระองค์ใดที่ยังหนุ่มยังแน่น
មុននឹង និមន្ត ទៅឯណា ត្រូវតែ អនុញ្ញាត ពី
ก็ถูกจับให้สึกไปหมด ส่วนพระที่ยังมีอายุมากอยู่ก็ปล่อยให้เป็นพระต่อไป
ខាង រដ្ឋាភិបាល វៀតណាម នោះមួយ មួយទៀត បើទៅ សូត្រថា អុយ ទៅ
แต่ในขณะเดียวกันข้าวของเงินทอง
ខាងស្រុក ខាង ភូមិវិញ ក៏ ស្ដេច អង្គ អនុញ្ញាតឲ្យ សូត្រ
จตุปัจจัยชัยทานทั้งหลายที่ได้มาจากประชาชน ก็ถูกเวียดนามแบ่งสรรปันส่วนเอาไปใช้
ហើយ ម្យ៉ាងទៀត ដូចជា
พระภิกษุในกัมพูชาขณะนี้ต้องถูกเก็บภาษี
លោកសង្ឃ ទាំងអស់ ត្រូវតែ
เดือนหนึ่ง คนหนึ่งก็ประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
បង់ ពន្ធ ឲ្យគេ
ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นเวลา แปด ปีแล้ว ชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาอยู่ในดินแดนของไทย ภายใต้การอุปถัมภ์ค้ำจุน การอนุเคราะห์ของไทย เป็นจำนวนรวมทั้งสิ้นประมาณ หกแสนคน และขณะนี้ในวันนี้ยังเหลืออยู่ประมาณเกือบ สองแสนคน รวมกับชาวกัมพูชาที่ยังตั้งถิ่นฐานอยู่ติดพรมแดนไทยอีกประมาณ สองแสน คนก็เกือบ สี่แสน คนเข้าไปแล้ว การแก้ปัญหาผู้อพยพชาวกัมพูชาจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ไม่ให้มีการรุกรานกัมพูชาโดยเวียดนามอีกต่อไปถ้าทำได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ ชาวกัมพูชาคงจะต้องตกทุกข์ได้ยาก อพยพหลบภัยหลั่งไหลกันเข้ามาทางภาคตะวันตกของกัมพูชาแล้วอาจจะทะลักเข้ามาในดินแดนของไทยอีก กัมพูชาและประชาชนของเขาคงจะต้องตกทุกข์ได้ยาก และเดินทางเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เป็นขบวนคาราวานอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้ สมเกียรติ อ่อนวิมลรายงานข่าวจากภาคตะวันตกของกัมพูชา